ครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีการรับประทานนะครับผมสำหรับร้านนะครับผมที่โด่งดังนะครับผมเช่นร้านดารุมะนะครับผมเราคงพูดได้เต็มปากเต็มคำแล้วล่ะเพราะตอนนี้เขาน่าจะหายตัวไปแล้วนะครับผมยังหาตัวไม่ได้นะดารุมะนะครับผมถ้าหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับมันคือไอ้สีแดงๆตัวอย่างเงี้ยฮะ <laughs> ชิบเป่ง วาซะไม่เหมือนเลยนะฮะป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 ะ ตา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  แล้วก็มีสีดำชืบชืบชืดดื้อดื้อดื้อชืบชืบ ดูซะแม่งน่ารักทีเดียวเชียว วันนี้พูดถึงเรื่องอะไรนะครับผมพูดถึงเรื่องทฤษฎี ขายดีจนเจ๊ง คือจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ทฤษฎีหรอก มันเป็นเรื่องที่หลายๆคนอาจจะผิดพลาดนะครับผมการขายของอ่ะจริงๆแล้วไม่มันขายดีจนเจ๊ง จริงๆแล้วขายของปกติเนี่ยนะครับผมมันเป็นโอกาสไปได้หมดนะอย่างขายออนไลน์ ขายบุฟเฟ่นะครับผมขายโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยแต่เราวันนี้เราจะยกไปถึงตัวอย่างของแหลมเกตนะครับผมกับตัวดารุมะนะครับ ทำไมมันถึงขายดีจนเจ๊งล่ะเรามาดูกันนะฮะ สิ่งหนึ่งที่เขาทำนะครับผม หลายๆร้านทำนะครับคือคำว่าโปรโมชั่นแหละครับผม คือหลายคนอาจจะไม่เข้าใจคำว่าโปรโมชั่นนะครับผมแต่เรานึกง่ายๆนะโปรโมชั่นก็คือของที่ถ้าเราเป็นแบบยุคโบราณนะครับผมแบบยุคเก่าๆนะฮะคือ1 True 1 1แถม1นะฮะ หรือเอาง่ายๆคือคุณซื้ออย่างหนึ่งปุ๊บคุณจะได้รับของอีกอย่างหนึ่งอันเนี้ยเป็นแบบโคตรจะโบราณเลยนะแต่ไอ้ที่จะโบราณกว่านั้นนะครับผมก็คือ มันจะมีแถม1อย่างนะครับผมแล้วก็แถมชิ้นเล็กๆนะครับของชิ้นอื่นนะครับผมที่อยากจะให้ลองไปทดสอบในการใช้นะครับอีกหนึ่งอย่างนะซึ่งเนี่ยอันนี้โบราณกว่านะ ไอ้นี่โบราณโบราณต้นๆไอ้นี่โบราณรองลงมานะอันนี้คือแบบต้นๆของโลกใบนี้นะครับผมอันนี้พูดให้ฟังก่อนแต่ทำไมล่ะแถมหนึ่งหนึ่งแถมหนึ่งมันจะเจ๊งยังไงล่ะ ในช่วงเวลายุคแรกๆของโปรโมชั่นการตลาดนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะไม่เจ๊งง่ายๆหรอกเพราะว่าเหมือนกับการให้สินค้าไปกับลูกค้านะครับผมส่วนสินค้าที่แถมไปเนี่ยส่วนใหญ่บางร้านก็จะแยกนะครับผม บางร้านที่หัวหมอหน่อยก็จะเอาของที่ใกล้หมดอายุแต่ไม่ใช่หมดอายุให้ลูกค้านะเว้ย <laughs> แยกก่อนเอาให้ลูกค้านะครับผมซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่แบบปกติไหมเป็นเรื่องปกตินะครับเรื่องปกติมากๆเลยแต่ถามว่าทำไมทฤษฎีขายดีจนเจ๊งเนี่ยมันถึงเกิดขึ้นมานะครับผม มันเกิดจากที่ว่าพอคนมันพัฒนาการความคิดไปเรื่อยๆนะผมมันเกิดหัวหมอขึ้นนะฮะมันคิดว่าเฮ้ย ถ้าเราทำโปรโมชั่นที่เราขายคอร์สล่วงหน้าไปก่อนล่ะ อ่ะนึกตามเฮ้ยเราขายคอร์สล่วงหน้าไปก่อนแล้วให้เขามากลับมาใช้กับเราอ่ะ ตอนนี้ผมกำลังมองอยู่นะว่ายูดิงไอไดเนี่ยจะเป็นรายต่อไปนะ <laughs> ก็ฝากบอกไปนิดนึงนะครับผมอย่าหนีนะ คือโปรโมชั่นของยูริงไดนะครับผมที่มีคนซื้อล่วงหน้านั้นแล้วไปใช้ย้อนหลังนะครับผมก็อาจจะมีปัญหาได้ในอนาคตนะอันนี้ผมเตือนไว้แล้วนะครับผมถือว่าผมเตือนแล้วนะ ประเด็นก็คือจริงๆแล้วมันมีหลายโปรโมชั่นนะครับที่เคยมีเกิดขึ้นมานะแต่ก็ต้องบอกแล้วว่าโปรโมชั่นนั้นเนี่ยมันยังจำกัดความเสี่ยงอยู่แหลมเกตมันก็ทำอะไรออกมาสักอย่างหนึ่งนะครับผมเป็นโปรโมชั่นที่เรียกว่าคูปองเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าไอ้คูปองนี่ยุคโบราณก็มีนี่หว่าใช่ครับยุคโบราณก็มียุคโบราณแบบ1970ตอนกำเนิดการตลาดมาเนี่ยจนเกิดมาเดี๋ยวนะ ประวัติอุตสาหกรรมรอบหนึ่งรอบสองเสร็จปุ๊บประมาณรู้สึกคูปองมันจะเกิดประมาณ1981โดยรวมนะผมจำเวลาได้ไม่แน่ชัดเท่าไหร่แล้วยังไงล่ะไอ้คูปองเนี่ยมันก็อยู่มาจนถึงปัจจุบันนี่แหละ ประเด็นคือแหลมเกตเขาก็คิดว่าเอ้ยเขาหัวใสว่ะเขาขายคอร์สล่วงหน้าแม่งไปก่อนเลย สมมติผมจำราคาจริงๆไม่ได้นะครับผมว่า299ไปก่อนแล้วก็กินนะเต็มที่เลยบุฟเฟ่เลยเต็มที่ปรากฏว่า cost ต้นทุนอ่ะมันเสือกคูปองเสือกขายดีเกินไป แล้ว cost ต้นทุนที่เป็นคือ คุณต้องเข้าใจนะครับผมร้านค้าเนี่ยมันต้องมีกำไรใช่ไหมมันถึงอยู่รอดได้ใช่ไหมครับผมก็คือต้นทุนนะครับผม หัก ค่าใช้จ่าย นะฮะ เท่ากับกำไรอันนี้คือแบบระดับแบบ basic โคตรๆนะครับในการหากำไรนะไม่ต้องหาตรงอื่นมากมายนะฮะ ประเด็นก็คือว่าต้นทุนแม่งเนี่ยเสือกสูงมากนะครับผมแล้วก็ ค่าใช้จ่ายแม่งก็เสือกสูงมากนะครับผมทำให้มันเกิด กำไรติดลบครับ ไอ้เรื่องโปรโมชั่นคูปองพวกนี้เนี่ยหรือการซื้อล่วงหน้าเนี่ยเป็นทฤษฎีที่ ดีนะครับผมมันเป็นการสร้างการรับรู้ให้กับ คนที่เข้าไปซื้อนะหรือลูกค้าใหม่ๆอ่ะแบบอยากลองทดลองใช้ทดลองกินนะครับผมเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่มันจะไม่ได้กำไรจากสิ่งนี้เด็ดขาดหลายคนบอกเฮ้ยคูปองต้องมีกำไรมันไม่มีทางมีกำไรมันเป็นของที่ต้องเสีย cost เสีย margin เสีย ทุกอย่างนะครับผมในตัวเองออกไปนะครับผมประเด็นก็คือพอแหลมเกตทำไม่ได้ปุ๊บแม่งก็เจ๊งฮะแล้วแม่งก็ติดคุกครับผม โดนคดีความไปนะครับผมก็ว่ากันไปแต่ดารุมะก็เลยคิดว่าจะทำเหมือนกันฮะแต่ทำเหนือกว่าฮะ ซัพพลายเออร์แซลมอนนะครับ30 ล้านก็โดนไปด้วยนะครับผมแล้วก็ไอ้นี่ก็เป็นผู้ใช้บริการนั้น199นะครับผม ก็ไม่ได้ใช้แฟรนไชส์ก็โดนไปด้วยเช่นกัน คือ รูปแบบที่เป็นขายดีจนเจ๊งเนี่ย มันมาจากสิ่งที่เราทำเกินตัวไป หรือ โลภจนเกินไปหรือคิดไว้ก่อนแล้วว่าจะทำแบบนั้นซึ่งผมไม่อยากจะให้เป็นทฤษฎีอันสุดท้ายนะคือคิดไว้ก่อนแล้วทำแบบนั้นนะครับผมมันคือสิ่งที่เลวร้ายมากๆนะแต่ผมก็คิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันนะครับผมสิ่งพวกนี้จะเกิดขึ้นอีกไหมในอนาคตผมบอกเลยนะผมมันจะเกิดขึ้นอีกเรื่อยๆแหละเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครเข็ดนะครับผม เรื่องพวกนี้มันจะเกิดย้ำๆขึ้นในสังคมเราเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแหละครับผมมันไม่มีทางที่เราจะหายไปจากเรื่องพวกนี้เด็ดขาดนะครับผมแล้วเราก็ได้เห็นนะครับผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะเจอเรื่องพวกนี้อีกในปีหน้าปีต่อไปปีต่อไปนะผมยิ่งช่วงเวลาวิกฤตของเศรษฐกิจอย่างนี้นะผมจะมีแบบโปรโมชั่นแปลกๆเนี้ยออกมาเรื่อยๆนะฮะ ซื้อก่อนล่วงหน้าซื้อก่อนล่วงหน้าอะไรที่ซื้อก่อนล่วงหน้าแล้วไม่ได้ใช้นะครับผมคุณอย่าไปซื้อมันนะถ้าคุณซื้อตั๋วล่วงหน้าของคุณเสร็จปุ๊บแล้วคุณสามารถใช้ได้เลยในวันนั้นนั่นแหละครับคือของที่โอเคไม่มีปัญหาแต่ถ้าซื้อล่วงหน้าปุ๊บแล้วคุณไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับผมก็ตัดทิ้งไปนะครับผมเชื่อว่าในอนาคตก็จะมีคนที่หัวหมออย่างนี้นะครับผมแล้วก็ขายคอร์สล่วงหน้านะแล้วก็หนีหายไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอันอื่นอะไรก็ตามนะที่อาจจะไม่ใช่อาหารก็ได้นะอาจจะเป็นคอร์สจริงๆก็ได้นะครับคอร์สเรียนจริงๆก็ได้ซึ่งอาจจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นในอนาคตได้เช่นเดียวกันนะครับผมจับ service แล้วก็ มี Product กับ service หรือบริการหรือการใช้บริการหรือการใช้สินค้านะครับผมนั้นๆนะก็อยากย้ำเตือนอีกครั้งนะครับผมรูปแบบพวกนี้เนี่ยมันเป็นทั้งคนที่ขายกับคนที่ซื้อครับผม คนขายก็คงจะบอกในฐานะที่ว่าขายดีจนเจ๊งเนี่ยเราก็ต้องดูว่าของที่เราทำเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่าคุณวางออเดอร์คูปองอาจจะทำแค่500ใบ 1,000 ใบจบแค่นั้นพอจบขาดทุนได้เท่านี้พอจบรับได้ไม่ใช่แบบเวอร์วังอลังการแบบเฮ้ยกูจัดไปเลยหนักๆเต็มๆนะครับผมแบบโอ้โหมหาศาลเป็นแสนใบล้านใบไอ้เหี้ยเฮ้ยใครจะทำได้บ้าหรือเปล่าไม่มีใครทำได้หรอกนะครับผมในโลกนี้ไม่มีใครที่จะ ทำแบบนี้แล้วรอดนะครับผมซึ่งถ้าเรามองนะครับผมจากคนที่มีความเชี่ยวชาญนะครับบางคนนะครับอย่างเพนกวินชาบูอย่างนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้คิดอยากทำแบบแนวนี้สักเท่าไหร่นะครับผมถ้าเราเห็นนะแต่ถ้าเขาเกิดคิดจะทำขึ้นมาจริงนะแล้วก็ตีตกได้นะครับว่าเขาคิดจะหนีนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับแล้วก็นะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยทฤษฎีแปลกๆนะครับผมในโลกของใบนี้เนี่ยมีอีกเยอะนะครับผมซึ่งคุณอาจจะรู้สึก ได้ความรู้นะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับผมสวัสดีครับกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมซับเข้าไว้ ไว้เจอกันจ้ะ